สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องเทโรกราฟในช่วงเช้าวันนี้ทางบันไดก็ได้ทำการเปิดเผยลูกเล่นของ ดี เอ็กซ์ Henshin Belt Gavv และสินค้าต่างๆ ที่จะวางจำหน่ายในช่วงแรกกันนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ ดี เอ็กซ์ Henshin Belt Gavv เข็มขัดเส้นหลักของเรื่องนี้ ในชุดก็จะมาพร้อมกับ Poppin Gummy Gochizo สำหรับลูกเล่นแรกก็คือการแปลงร่าง เปิดส่วนปากด้านบน และติดตั้ง Poppin Gummy Gochizo ลงไปในเข็มขัด ปิดส่วนปากด้านบน และหมุนคันโยก เพื่อเหมือนเป็นการกินโกชิโซ กดที่ปุ่มด้านข้าง ส่วนปากก็จะเปิดออก แล้วโกชิโซก็จะแปลงร่าง แสงของเข็มขัดก็จะสว่างขึ้น และเสียงแปลงร่างก็จะถูกเล่นออกมา ถัดมาลูกเล่นในการใช้ท่าไม้ตาย ก็ต้องเรียกว่าดูมีความคล้ายกับ Build Driver กันจริงๆ และนอกจากนี้ก็ยังสามารถใช้โกชิโซอื่นๆ เพื่อเปลี่ยนร่างฟอร์ม เช่นซากุสกุชิปส์โกชิโซ เป็นร่างคาเมเดอร์กาบุซากุสกุชิปส์ฟอร์ม ฟูวะแมโลโกชิโซ เป็นร่างฟอร์มคาเมเดอร์กาบุฟูวะมาโลฟอร์ม และโกชิโซ ที่ช่วยในการใช้ท่าไม้ตายต่างๆ เช่น Punching Punching Gummy โกชิโซสำหรับใช้ท่า Rider Punch Kicking Gummy โกชิโซสำหรับใช้ท่า Rider Kick ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่า Rider โกชิโซจะเป็นกิมมิคหลักของคาเมเดอร์กาบุ ดี เอ็กซ์ Henshin Belt Gavv ก็จะมีราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ เยน วางจำหน่ายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ถัดมา ดี เอ็กซ์ Punching Gummy Gochiso and Right Kemi Trading Card Double Rider Kick Version ไอเทมที่ crossover กัน ระหว่างคาเมเดอร์ก็อตชาร์ดและคาเมเดอร์กาบุ Punching Gummy Gochiso เมื่อเอาไปเล่นกับเข็มขัดก็จะถูกเรียกว่าคาเมเดอร์กาบุ Punching Gummy Assist อันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะคล้ายๆกับในภาพ visual ที่มีเกราะส่วนขาเพิ่มขึ้นมา รูปแบบ Punching ก็น่าจะเป็นเกราะส่วนแขนกันแทน ในส่วนของท่าไม้ตายก็ยังคงใช้ได้เช่นเดิม ตัว Right Kemi Trading Card ก็ยังสามารถเล่นกับ Gotchard Driver ได้ ซึ่งเสียงที่ออกมาก็จะเป็น Special Rider ดี เอ็กซ์ Punching Gummy Gochiso and Right Kemi Trading Card Double Rider Kick Version ก็จะมีราคาอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ เยน วางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ เรียกว่าวางขายก่อนเข็มขัดประมาณเดือนหนึ่งกันเลยนะครับ และที่มากันเป็นประจำกับงาน Soft Vinyl Rider Hero Series Kamen Rider Gavv Poppin Gummy Form ราคา แปดร้อยแปดสิบ เยน วางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ถัดมากับแคมเปญต่างๆกันบ้าง ชิ้นแรกก็คือ Right Kemi Trading Card Kamen Rider Gavv Marvelous และเวอร์ชันการ์ดของ Kamen Rider Gavv ที่ทำมาในลักษณะของ Rider Card ซึ่งชิ้นนี้จะได้มาจากการสั่งจอง ดี เอ็กซ์ Henshin Belt Gavv ก่อนวันวางจำหน่ายจริงเท่านั้น ถัดมากับแคมเปญในวันวางจำหน่ายจริงกันบ้าง กับ ดี เอ็กซ์ Kuuga Gochiso และ Rider Hero Series Kamen Rider Gavv Poppin Gummy Clear Version ก็เรียกว่าปีนี้แจกแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลย ส่วนบ้านเราจะได้เข้ามากันไหม อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกที ทีนี้ในส่วนไอเทมของ Legend Rider หลายๆคนก็อาจจะกำลังคิดว่าก็น่าจะเดิมๆกันหรือเปล่า แต่จากในตัวอย่างการเล่นเข็มขัดที่ถูกปล่อยออกมา ก็จะมีเสียงตัวอย่างของการใช้คูกะโกชิโซกันด้วย ซึ่งเสียงที่ออกมาก็จะกลายเป็นเหล่าโกชิโซที่ทำเสียงเลียนแบบเข็มขัดไรเดอร์คนนั้นๆไปแทน
クウガゴチゾウはベルトで遊べる。
ซึ่งผมว่าก็ดูแปลกกันดีนะครับ เอาจริงๆ ตอน Legend Driver ก็จัดเต็มกันไปแล้ว ถ้าแค่ทำซ้ำก็คงจะดูไม่ค่อยน่าสนใจกันสักเท่าไหร่สำหรับข่าวอื่นๆจาก Kamen Rider Gavv เมื่อวานก็ได้มีการเปิดเผยภาพ visual อย่างเป็นทางการ ที่ทำให้เราได้เห็นร่างฟอร์มต่างๆกันด้วย ซึ่งโกชิโซที่จะใช้เปลี่ยนเป็นร่างฟอร์มก็คือช็อกโกดันที่มาจากช็อกโกแลต คุรุแคนมาจากอมยิ้ม ฟูรุมาโลมาจากมัสเมลโล่ซากุซากุชิฟส์ที่มาจากมันฝรั่ง และรูปแบบในการแปลงร่างของเหล่าโกชิโซ และร่างฟอร์มต่างๆ คาเมเดอร์กาบุช็อกโกดันฟอร์ม คาเมเดอร์กาบุ กุรุแคนฟอร์ม คาเมเดอร์กาบุ ฟูวะมาโลฟอร์ม คาเมเดอร์กาบุ ซากุซากุชิปส์ฟอร์ม เป็นยังไงกันบ้างครับ กับลูกเล่นของเข็มขัดแปลงร่างในปีนี้เฮนชินเบลกาบุ ส่วนตัวผมก็รู้สึกเหมือนหลายๆคนนะครับ อาจจะดูธรรมดากันไปหน่อย แต่ก็คิดว่าไฮไลท์ของของชิ้นนี้ก็น่าจะอยู่ที่เสียงของเหล่าโกชิโซที่ออกมา และดูจากทรงเข็มขัด ผมว่าปีนี้ก็น่าจะเน้นไปที่ไอเทมชิ้นใหญ่ๆ มากกว่าจะเป็นหน้ากากเหมือนปีที่ผ่านๆมากัน ส่วนร่างฟอร์มรอบนี้ก็มาแปลกกันดี อาจจะดูมีมกันเล็กน้อย แต่ผมคิดว่าในเรื่องก็น่าจะออกมาเท่กันอย่างแน่นอน แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ